สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขคนสุขคนนะครับเมื่อนี้นะครับเราจะมาถามเพื่อนเพื่อนของอ้ายนะครับว่าคืนนี้นะครับ คำนี้นี่คำนี้นะครับ <laughs> ว่าเชียร์ลิเวอร์พูลหรือแมนยูนะครับ ถ้าไม่เสียเวลานะครับ ไปพบกันเลยนะครับบ่ต้องอีหยังมากมาย คุณเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับสำหรับ แมนยู ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วใครจะชนะคืนนี้ครับผม
อ๋อผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับคืนนี้ครับ ผมเดาสกอร์ไว้ 2-0 ครับ เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับ
ครับ
2-0 ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
คุณเชียร์ทีมไหนครับสำหรับแดงเดือดคืนนี้ครับ
แน่นอนครับผมแน่นอน ลิเวอร์พูลแน่นอนครับ ก็อยากบอกว่า
และรู้สึกว่าลิเวอร์พูลชนะกี่เท่าไหร่กี่ลูกครับผม
โอ้ไม่น่าถามนะครับผมก็น่าจะสกอร์ไม่ต้องนับดีกว่าครับ เสียเวลาครับ
และจะฝากบอกอะไรกับเด็กแมนยูครับผม
แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ก็ถ้าจะมาเรียนก็ไม่ต้องมานะครับ ซื้อเวลารอไว้เลยนะครับผมถ้าจะมาก็สวมใส่ปี๊บครับใส่ปี๊บไปเลยครับ เพื่อไม่ให้ใครเห็นว่าเราเป็นแฟนแมนยูครับ ก็ แน่นอนครับโซชาอย่าอยู่เลยครับ เชิญเลยเชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูแมนยู
และคิดว่าคืนนี้แมนยูจะชนะไหมครับ
ไม่ครับจะฝากบอกกับเด็กแมนยูว่าพรุ่งนี้ซื้อเวลาด้วยนะ
อ๋อ คืนนี้คุณเชียร์ลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์
ว่าเชลซีอยู่ใต้ดิน
ลิเวอร์ครับคืนนี้ครับ
ไม่ทราบว่าลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูครับ
แมนยูแน่นอนแมนยูแมนยู
คุณรู้สึกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูใครชนะครับผมคืนนี้
ไม่รู้ครับต้องดูครับเอาต้อง ว่ากันอะไรครับ
คุณไม่เชียร์ทีมฟุตบอลเลยเหรอครับ
อ๋อเชียร์ครับ
แล้วคุณเชียร์ทีมไหนครับ
ทีมอบตครับ
คุณคิดว่าคืนนี้ศึกแดงเดือดใครจะชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูครับ
ผมคิดว่าแมนยูแน่นอนครับ 100%ครับ
โอ้โห คิดว่าชนะเท่าไหร่ครับสกอร์นี้
ขาดลอยครับกินสูงไปเลยครับ
โอ้โหและจะฝากบอกอะไรกับเด็กลิเวอร์พูลครับ
เงียบๆหน่อยครับเงียบๆหน่อยครับไม่ดังครับ
ไอ้กูกัน
คืนนี้คุณว่าทีมไหนจะชนะครับคืนนี้ครับ
ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลครับ ครับ
เชลซี
เชลซีไม่แข่งครับเชลซีแข่งเมื่อคืนครับ
เชลซีแมนยู
เชลซีออนครับครับ ลิเวอร์เด็กลิเวอร์เพย์ครับ มึงไม่ต้องถามมึง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อนี้ครับสำหรับเรามาทำ challenge นะครับว่าใครชนะทีมไหนแพ้นะครับ อย่าลืมนะครับคืนนี้นะครับ รอดูเลยนะครับตี 11:30 นะครับสำหรับลิเวอร์พูล แมนยูว่าใครจะชนะสำหรับพี่น้องทางบ้านนะครับเชียร์ทีมไหนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หมดคำสีว่าวเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบัวเฮานะครับ มื้อนี้ครับ ลาตัวไปก่อนนะครับบ่ต้องอีหยังมากมายนะครับ
สวัสดีครับ